ตอนนั้นเห็นบอกเป็นเบาหวาน
เป็นเยอะด้วย
เป็นเยอะ
เยอะ
สูงเท่าไหร่ฮะ
300
เบาหวาน300นะฮะซึ่งปกติจะอยู่ที่ไม่เกินเท่าไหร่ครับอาจารย์อำไพครับ
ก็ไม่ควรจะเกิน130นะคะ
ไม่เกิน130นี่ ทุกเพศทุกวัย ทุกระดับน้ำหนัก
ผู้หญิงอาจจะต้องต่ำกว่าหน่อยหนึ่งประมาณ
อืม
120
120 110 120ประมาณ
อ่า ซึ่งเรื่องเบาหวานเนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นเรื่องที่คนไทย ร้อยละ90เนี่ย <laughs> เฉียดมากเฉียดที่จะต้องเป็นมากๆเพราะว่าบ้านเราเนี่ย น้ำหวานก็หวานกว่าคนอื่นอาหารก็มีแต่แป้งมีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นฟังให้ดีตอนนั้นพี่สมบูรณ์เองเป็น300
300
เกิดจากอะไรครับตอนที่ไปเช็คครั้งแรก
เกิดจากอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้พอเช็คครั้งแรก ตอนนั้นอายุแค่30ฝ่าเอง
ครับ
เจอแล้วอ่ะ
มันมีอาการอะไรถึงไปเช็คแล้วเจอฮะ
คิดว่าแม่เป็นแล้วก็เลยลองเช็คดู
อ๋อก็ไปตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพ
ให้คุณหมอตรวจน้ำตาลดูในเลือดว่าน้ำตาลสูงเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังตอนนั้นมีอาการยังฮะยังไม่มีอาการ
ไม่มีไม่มี
ไม่อ่อนเพลีย
ไม่อะไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลยแต่รู้ว่าคุณแม่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว
คุณแม่เป็น ใช่
เสร็จแล้วหมอบอกว่า ให้ทานยา
อืม
แต่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นไรไม่มีอาการอะไรเลย
แล้วดีขึ้นไหมพอทานยาคุณหมอ
มันก็ดีขึ้นแต่เบาหวานมันก็ยังมีอยู่อะเพราะมันเป็นอะ เพราะเราเป็นคนกินเก่งมากเห็นว่าอ้วนเนี่ย
น้ำตาลคือไม่ลด
<laughs> เออน้ำตาลก็สม่ำเสมอ
พี่ไม่อ้วนพี่อย่าไปคิดว่าอ้วนสิเขาเรียกว่าอวบระยะสุดท้าย
หมอจะบอกว่า เก่งเนาะมีอะไรเยอะหมดเลยในร่างกายเนี่ยเบาหวานก็เยอะความดันก็เยอะ
เออ เออ
น้ำหนักก็มาก
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรลดเลยของหมอชม
หมอชมเหรอฮะ หมอด่าฉันตรงๆดีกว่านะฮะ
<laughs> หมอดา
อย่ามาชมกันอย่างนี้เลยฮะมันเหมือนประชดเหน็บแนมนะฮะ อ้าวแล้วทำยังไงคุณสมบูรณ์ทำไงต่อ
<laughs> ก็ผ่านมาเป็น10 ปีนะก็เป็นมาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อจาก170กว่าก็ตรวจมากินยามา
บาง ก็เป็นมาเป็น10 ปีอะ
แล้วไม่ขึ้นไม่ลง
ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ขึ้นไม่ลง
อ้าวมันไล่ตามลำดับขึ้นไปเรื่อยอ้าวยาก็กินแล้วไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ต้องฉีด
โอ้โห
อินซูลินเหมือนกัน
เออแล้วพฤติกรรมพี่เปลี่ยนไหม
ก็ช่วงมาได้ BIM ก็เปลี่ยน
แล้วไอ้10 ปีที่ผ่านมาไม่กลัวเหรอฮะ
ตอนนั้นมันไม่มีอาการอะไรอ่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกเนาะ
อ๋อ
ว่ามันไม่มีอาการอะไรมันก็เหมือนคนใช้ชีวิตปกติธรรมดา
ร่างกายมันก็ทนได้ อืมอืม
ก็ยังมีความสุขก็ยังบางครั้งก็ยังมีดิ้งดั้งดื่มเหล้าไปตามภาษา
เออ
คือยังทุกคนนะถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาออกมาแล้ว
อ่าแต่เป็นเบาหวานดีนะฮะเห็นโลงศพก็ไม่หลังเพราะไม่เห็นนะฮะ ตามันมองไม่เห็นนะฮะ
ตาสำคัญมากอยากจะบอกคนที่เป็นเบาหวานว่า ถ้าต้องตรวจตาตลอดเวลาเพราะถ้าจอประสาทตาเสื่อมแล้วไม่มีทางรักษาหายเลย
นี่คุณหมอแนะนำมาอย่างนี้เลย
หมอแนะนำแล้วที่เกาะสีชังมีคนตาบอดถึง 4-5 คนแล้ว
เพราะเบาหวาน
พอเบาหวานเราคิดว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็หยอดตาตามัวก็หยอดตาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ให้อาจารย์อธิบายหลักการนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าทำไม พอเป็นเบาหวานมันไปเกี่ยวอะไรกับตา
ค่ะเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูง
ครับ
น้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะไปทำลาย เซลล์ได้ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หลอดเลือดเซลล์ เส้นประสาท
ครับ
อันนี้มันก็ไปทำลายเซลล์ระบบประสาทเส้นประสาทที่มาที่ตาเนี่ยค่ะ
ซึ่ง คือตามันจะเป็นอวัยวะที่อ่อนโยนหรือเปล่าฮะหรือ
ไม่ใช่ค่ะคือมันจะไปที่เส้นเล็กๆก่อน
อ๋อ
นะมันก็จะทำลายตั้งแต่เส้นเล็กไปหาเส้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
คือทำไมมันไม่ไปทำหูตึง
<laughs>
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย
บางอย่างมันก็คือมันจะไปตามปลายประสาทที่จริงบริเวณถ้าหูนี่มันจะต้องเป็นที่ใบหู
ครับ
ถึงจะเป็นบริเวณปลายประสาท นอกจากที่ตาแล้วมันก็
ซึ่งจริงๆตอนนั้นอาจจะเป็นใช่ไหมฮะ
ที่นอกจากที่ตาแล้วมันก็ยังทำให้เกิดการชาปลายนิ้วปลาย
ชาชา
อื
เท้าอะไรด้วยอันเนี้ยเป็นทำลายเส้นประสาทส่วนปลายก่อน
มอืม ที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่าผู้สูงอายุเนี่ยเดินเตะเดินชนอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวบางท่านรองเท้าหลุดจากเท้าเนี่ย
ไม่ต้องสูงอายุอ่ะนี่ก็เป็น
ยังไม่รู้เลย รู้สึกเหมือนหมดหวังไหม
หมดหวัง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 
ก่อนจะมาเจอบิมก่อนจะมาเจอบิมเพราะว่าคุณกินยามาเป็น10 ปี
13 ปีอ่ะ
สุดท้ายหมอทำเลเซอร์ แล้วก็บอกว่า ให้กินยา
แล้วอนาคตมีล้างไตด้วยเนี่ย
โอ้โห
มันเสื่อมเสียหมดเลยร่างกายเนี่ย
คือ คือสุดท้ายแล้วยาก็เอาไม่อยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใช่ไหมฮะ
ต้องฉีดอินซูลิน
โดยปกติแล้วขั้นสุดท้ายของการรักษาเบาหวานคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ก็คือยานี่เขาก็จะเพิ่มทีละอย่างทีละอย่างอะนะฮะ
ครับ
ก็จนยากินเอาน้ำตาลไม่ลงแล้วตอนหลังก็ต้องฉีดอินซูลินนั่นแหละค่ะสุดท้ายของการรักษาก็คือการฉีดอินซูลิน
อืม มีขั้นสูงกว่านั้นไหมฮะ
ขั้นสูงกว่านั้นก็คงจะต้องไปล้างไตแล้วล่ะ
โอ้
สวด3 วันเนี่ยขั้นสูงตาย
ใช่ฮะนั่นขั้นสูงเลยฮะเพราะมันจะสูงจากเราประมาณสัก20ขั้นนะฮะ เออ20ขั้นขึ้นไปนะฮะ
<laughs>
โอ้ตอนนั้นแสดงว่าหมดอะไรตายอยากเลยนะ
หมดหมดหมดละ
ก่อนจะมาเจอ BIM ผมว่าต้องได้ลองอย่างอื่นมาก่อน
ไม่ลองเลย
ทำไมอะ
BIM นี่เปิดบริสุทธิ์เลยอาหารเสริมที่
จริงเหรอเนี่ย
เป็นจริงๆเปิดซิงเลย
โอ้ BIM นี่เปิดซิงคุณเลยเหรอฮะ ไม่ลองอย่างอื่นเหรอฮะมีใครบอกว่ากินโน่นนี่นั่นช่วยเบาหวาน
ไม่ลองเลย ไม่เคยลองเลย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เอาแล้วไม่มาเชื่อ BIM อ่ะ
ก็ไม่รู้เขาเป่ามนต์คาถาอะไรนะ
อื
คุณพงษ์นฤทธิ์เนี่ย
ม แสดงว่าสมพงษ์กัน
สมพงษ์กัน
อ่าเสร็จแล้วเริ่มทาน
ตอนแรกเขาก็แนะนำไปให้ทาน ก่อนนอน2เช้าตื่นมาก็2 เม็ด
เช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ด แล้วทานอยู่นานแค่ไหนฮะ
ทานตลอดเลยนะ
ถึง เออ
แต่ว่าครั้งแรกพอทานได้20 วันมันก็พอดีได้นัดเจาะเลือดพอดี
อืม
ตอนนั้นน้ำตาลรู้สึกดีขึ้นคือปีที่แล้วนะอันนี้เราย้อนไปหน่อยเพราะว่าเรามาขึ้น
อืมอืม อันนี้คือปี 55
ปี55
ประมาณสัก
มีนาเนี่ยประมาณเดือนเนี่ยมี
พฤษภา ประมาณมีนาอ่าฮะพอทานไปได้สักเดือนหนึ่งใช่ไหมฮะ เดือนหนึ่ง
น้ำตาลลด
น้ำตาลลด
เหลือ159ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อฮะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมในชีวิต
ยังไม่เปลี่ยนดิ
ไม่หมายถึงว่าตอนนั้นพี่คุมอาหารไหม
ไม่คุ้มเลยเลยไม่ทำอะไรเลยเหมือนเดิม
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินเหมือนเดิม
ทุกสามมื้อตรงเป๊ะ
ดื่มเหมือนเดิม
เป๊ะหมด
ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมหมด
แต่มี BIM เพิ่มเข้าไป
BIM เพิ่มเข้าไป
เออ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะพอครั้งแรกตรวจมาน้ำตาลลดลงเหลือ159
ก็ 159
อืม
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งพอมันก็จะตรวจทุกเดือนอยู่แล้วน้ำตาลอ่ะ
ครับครับ
มันจะลดไปเป็นระดับระดับระดับเลยเหลือ140
อืม
130
เริ่มมีความหวัง
เริ่มรู้สึกร่างกายเราก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้น
อืมอืม
มีความสุขขึ้น
เริ่มเชื่อเลยไหม
เชื่อรู้สึกว่า เราน่าจะเจอ อย่างที่ป้าเขาบอกนะยาวิเศษอะนะ
ไม่ถามหมอเหรอฮะ
<laughs> หมอเขาถามเราเรายังไม่กล้าบอกเลย
ทำไมอะฮะ
เดี๋ยวเขาจะหามั่วซั่วไปกินอะไร แต่ก็ชมเรานะ
อืม
ก็ชมมาอุ้ยคุณป้าสมบูรณ์ดีจังเลยเบาหวานลง
อืมอืม
ไปทำอะไรมาล่ะ
นี่หมอคนเดียวที่รักษาเมื่อ10
ก็กู
กว่าปีที่แล้วด้วย
ไม่ใช่หมอเขาจะเปลี่ยน 2-3 ปีก็เปลี่ยนทิ้งแหละ
อ๋อเขาย้ายหนีหมดเลย
เปลี่ยนมากี่ <laughs> เปลี่ยนกี่คนก็โดนว่าทุกคนน่ะ
เออเออฮะสุดท้ายคุณหมอก็ชมว่า
ชม
แล้วได้บอกไหมว่าทานอะไร
ไม่บอกเราไม่กล้าบอกไงเรากลัวเขาจะว่า ไหนไปเอามาดูซิเป็นยังไงอะไร
อืม อืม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 
ตอนนั้นเรารู้สึกเราไม่บอก
อ่าฮะ จนสุดท้ายเริ่มมั่นใจแล้ว
มั่นใจละ
ว่าระดับน้ำตาลอยู่คงตัวที่เท่าไหร่ฮะ
ดี แล้วการฉีดตอนนั้น คือตอนเนี้ย120หรือ104 105ไม่ใช่104 50นะ
อืมอืม
104 105
104 05
อยู่มาประมาณ6 เดือนละ
โอ้
เพราะระบิม
อินซูลินก็งดแล้วสิ
คือว่าเนี่ยเพิ่มงดไปได้สองเดือน
ไม่ต้องฉีดแล้ว
ไม่ต้องฉีด
โอ้แต่ว่าระดับน้ำตาลคงที่มา 6 เดือนแล้ว
คงที่มา6 เดือนละ
อาจารย์ครับ BIM เข้าไปทำอะไรในร่างกายของพี่สมบูรณ์ครับ
ครับของคุณสมบูรณ์เนี่ยเชื่อว่ามันหนักไปทางด้านเบาหวานประเภทที่1นะ
อืม
คือการหลั่งอินซูลินเนี่ยมันน้อยลง
ครับ
น้อยเกินไป
ครับ
สาเหตุเนื่องจากตับอ่อนไอตัว beta cell ของตับอ่อนเนี่ยถูกทำลาย ถูกโจมตีด้วยสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไป2ตัว
อืม
นะคือ TNF alpha กับ interferon gamma
ครับ
2ตัวเนี้ยมันจะไปโจมตี beta cell ของตับอ่อน แล้วทำให้หลั่งอินซูลินน้อยลงนะครับเพราะอินซูลินน้อยลงก็ไม่พอที่จะไปเอาน้ำตาล จากเลือด ไปส่งตามส่วนต่างๆตามเม็ดตามเซลล์ต่างๆของร่างกาย
อืม
ในเลือดก็จะมีน้ำตาลเยอะนะครับ
ครับ
ทีนี้พอกินแคปซูลเข้าไป ของเราชัดเจนว่า4แคปซูลต่อวันเนี่ยนะ วันที่15มันจะมีการลดการหลั่งของสาร2ตัวเนี้ย
อืม
interferon gamma แล้วก็ TNF alpha ลงเยอะมาก
อืม
ลงเยอะมากเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยถ้าหากว่าตับอ่อนจะทำงานดีขึ้น
ครับ
แล้วก็หลั่งอินซูลินมากขึ้นเพราะฉะนั้นเบาหวานก็จะเริ่มลดลง
อืม คุณหมอตรวจเลือดแล้วมีสารตกค้างไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอย่างอื่นผิดปกติเลยนะ
เออ
เอออันนี้ช่วยยืนยันให้กับคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวผมคุณต้นครับผมเสริมนิดหนึ่งเมื่อกี้เราเห็นเทปคุณกอเดนเขาฉีดอินซูลินอยู่4ปีใช่ไหม
อ่า
ครับ
แล้วก็4แคปซูลต่อวัน แล้วก็ค่อยๆลดพอ4เดือนครบเขาหยุดฉีดอินซูลินนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เขาควบคุมน้ำตาลโดยใช้3เม็ดต่อสัปดาห์
อืม
โอ้ย3 เม็ดเนาะ
3 เม็ดต่ออาทิตย์ครับ
อืมอืม อืมต่อสัปดาห์ก็อยู่ได้ อ่าลองดูนะฮะพี่